แน่นี้แล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเป็นเชฟปรุงอาหารกันนั่นเอง
ใช่แล้วจ้ะ วันนี้นะจ๊ะน้องๆ เราจะมา
แม่เรามีแมวเดินตามด้วยเป็นอาหารเนี่ยให้หยิบอาหารแมวต้องหยิบอาหาร
ถามจริง
ให้เราแมวหยิบอาหารให้เราได้
นึกว่าให้เราเอาแมวไปทำอาหาร <laughs> ไม่ใช่นะ คือตอนนี้เขาให้เข้าเป็นรอบๆพี่เอ
อ๋อแม่จ๋าหนูจะบอกว่าเราสามารถตั้งชื่อแมวได้หนูจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
ใช่ไหมอะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี
หนูจะตั้งชื่อว่าชินนามอน
อุ๊ย แมวชื่อน่ารักไทย
เดี๋ยวแม่ตั้งชื่อตั้งชื่อเลย
ของแม่เหรอ
ของหนูจะไหนไหนตัวซีไหนตัวซีเล็กซีพิมพ์เล็ก
ของแม่ชื่อแจ๋วแล้วกัน
แจ๋วจอยแอร์วอแจ๋วไม่จัตวาแจ๋วเหรอแม่
ใช่
เอ๊ะของหนูชื่อชินนามอนแล้ว
อืม
แจ๋วแล้วใช่ไหม
แจ๋วแล้วแม่
ของหนูชื่อ
แมวชื่อแจ๋วนะของแม่นะ
แมวชื่อจอแอร์วอแจ๋วไม่จัตวาแจ๋วของหนูชินนามอนเป็นภาษาอังกฤษค่ะเย้เข้ามาได้แล้วเข้ามาได้เกมนี้แล้วเข้ามาได้เกมนี้แล้ว
ใช่ถูกต้ม ไหนอะอีโมจิเหรอ
อืมอยู่ข้างล่าง
อ๋อ action ใช่ไหม
ใช่พี่จะเปิดไว้ตลอดเวลาเลย
เราสามารถที่จะชัยโยใจโยโหฮิวชัยโยโหฮิว
เชื่อมชิมีชิมี ชโยฮีเฮียวชโยเขียวชิวชุบไปชุบไปเชียวช่วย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 ไปเจ
เอย่าสามารถกดรับรางวัลได้นะใช่ไหม
เปิดรับรางวัลใช่หนูรับแล้วรับตั้งแต่เปิดเข้ามาแล้ว
เอาเหรอ ทำไมอ๋อเอย่าเป็นไรอะ
อื ม
เอย่าพองกหัวตลอดเลยอะ
หนูไม่ได้พังงกนะ
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่
ฮะ
แม่หรือเปล่า
มันบั๊กเหรอ
บั๊กของพี่
ดิดูดิเนี่ยเครื่องแม่ย่าพงกหัวตลอดอย่างกะ
หนูไม่ได้พังงก
ปลาไอปลาดึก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 อะ
อืมมีใครตั้งชื่อเมลเป็นภาษาไทยบ้างเนี่ยพี่เป็นภาษาอังกฤษสงสัยจะมีแต่แม่ที่เป็นภาษาไทยล่ะเพราะว่าทุกคนเขาพิมพ์ภาษาอังกฤษกันเป็นหมด
<laughs> เหรอ
ใช่พี่ยังพิมพ์ชินมอนเป็นเลยหนูชื่อชินมอนสวัสดีค่ะ
ชื่อชีน้ำมันสวัสดีค่ะในเครื่องแม่ย่ายังดิ้นอยู่เลยดูดิ
และแมวชื่อชินามอนใช่ไหมไม่ใช่แมวชื่อเอย่าอันนี้ใช่ไหม
น้องๆดูในเครื่องของแม่ปิ๊งนะพี่เอย่าดิ้นเดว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 อยู่เลย
แต่จริงๆดูความจริงทุกคนนั่งดูความจริงเท่านั้นอย่าไปดูความปลอมนะอย่าไปโม้พี่
<laughs> อย่าไปดูความปลอม
กว่ามันนะ
เอย่าดูสิแม่เห็นสายลุงสวยมากเลย
หนูเคยเห็นใส่ลุงสวยอย่างกว่าในโลกโพนี่เลยอ่ะแม่
ใช่ไหม
ใช่เลยอย่างกว่าในโลกโพนี่เลยอ่ะ
โอ้ my god เราอยู่ในท่ามกลางสายลุงนะน้องนอนนะ
สายรุ้งสวยงามอันซื้อไม่เจอไม่ยาวเลยใช่ไหมใช่ไหมโอ้ my god ได้เวลาไปทำของเราแล้วอืมแม่เขาบอกว่าอะไรเราต้องเดินเก็บอาหาร
ฮะ แม่ติดตั้งผ้ากันเปื้อนแล้วไหนเดินทำอะไรนะ
หนูเดินทางเดินหยิบอาหารเดินหยิบอาหาร
อาหารเยอะโอ้โหอาหารเยอะอาหารเยอะคืออะไร
อันนี้หนึ่งเสร็จแล้วก็โอ้ยจะเอาอะไรดีอ่ะอันนี้สองนี่อันนี้อันที่สองที่พี่เอามาทำแล้วเนาะใส่ใจก็อันนี้อันที่สามอ่าเจ้าแมวเก่งมากอันนี้อันสี่
อาหาร โอ้ย
เอาไปห้าแล้ว
เอย่าหยิบตรงไหนมั่งเนี่ย
หนูหยิบทุกตรงค่ะไม่มีเว้นค่ะ
มันฝรั่ง
เฟรนช์ฟรายหนึ่งไหนเจ้าเหมียวยังไงหยิบอะไรไปบ้างแล้วเจ้าเหมียวหยิบอะไรโอเคตามที่ฉันหยิบเสร็จแล้วนะก็จะเป็นพวกเนื้อ
แม่หยิบไม่เป็นน่ะตอนเนี้ย
ก็กดไปที่นั้นแค่เดียว
ก็แล้วแหละแต่เราจะเอาเหรอ
ก็กดก็แค่กดไปที่ตรงนั้นน่ะ
แล้วแมวมาเก็บทันไหมนั่น
เก็บทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าว เสร็จแล้วก็อันนี้นะหนึ่ง
อาหาร มีอันไหนโอ้โหอาหารน่ากินเยอะแยะเลยเนาะ
พี่ เอาขนมด้วย เสร็จแล้วพี่ก็เอาเจ้านี่นะ เจ้าสปาเกตตี้ มาอยู่ตรงนี้ ส่วนพิซซ่าอยู่ตรงนี้ ขยับมาหน่อย
แล้วทำยังไงอะพี่เอ
แล้วก็เนื้อแหละโอเคอย่างนี้
พี่เอแล้วไปไหนต่อ
แล้วก็ไปตรงที่มันมีโต๊ะเยอะๆแม่ แล้วเราก็วางของเลย
ไหนโต๊ะเยอะๆอยู่ตรงไหน
นี่ไงแม่เนี่ยตรงที่มันมีสีดำสีชมพูอะไรเงี้ยแต่สีชมพูหยิบไม่ได้นะแต่สีชมพูเอาวางไม่ได้เพราะว่ามันต้องเสีย Robux หรือเปล่าจำไม่ได้
นี่เหรอ สีชมพูวางไม่ได้
ใช่
อ๋อได้แต่สีเขียว
ใช่แล้วก็
กดเข้าไปวางเหรอคะ
ก็ลงลงลงอย่างนี้แหละพิซซ่าด้วยลงลงลงเทอย่างนี้แหละ
อะไรลงอะไรไปบ้าง
นี่เสร็จแล้วก็ ไปเอาของอย่างอื่นดีกว่าเจ้าแมว
เอาไอ้ย่าแม่ไม่มีจานอะทำไงอะ
ไม่ต้องไม่ใช่แมวจะหยิบให้เองใช่แล้วก็ไม่ต้อง
มันซ้อนกันเลยอะดิ
อืมก็ไม่ซ้อนเนาะ
เหรอ
ใช่
ของไอ้ย่าวางได้ไหมของแม่เป็นอย่างเงี้ยเลยอะ เนี่ยไอ้ย่า
ไม่เป็นไรหรอกแม่เริ่มแรกๆ
เหรอ มันใช่
แม่เวลาเหลืออีกไม่อยู่หนอ
ฮะทำยังไงล่ะทีนี้ ไม่รู้แหละ ไปอย่างนี้แล้วกันน้องๆ
โอเคไม่เป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> เออ
เสร็จแล้วก็จะเป็นชีสสวยๆ
โอ้ไอ้ย่าทำได้ไงดูพี่ไอ้ย่าทำเก่งอ่ะ น้องๆดูแม่ปิงสิ
ของพี่อันนี้นะคะทุกคนนี่
ทำไมของแม่มันเป็นแนวตั้งไปเลยอ่ะ อาหารอ่ะ
จะเอานี้
เออเชฟปิงค่ะเชฟปิงไม่สามารถที่จะเอาดีทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
เยอะๆๆได้
โอ้ตาย เอาไงดีเนี่ยไอ้ย่า
เสร็จแล้วก็ ชีส เสร็จแล้วก็เอาลงเสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปอย่างเงี้ย
โอ้เราจะต้องมาเอา
เอามาอย่างเงี้ย
บางทีมันก็ไม่สามารถหยิบได้เนาะ
เพราะว่ามันเสีย Robux
หรอ
หรือบางทีต้องใช้เงินในเกม
หรอ
เงินในเกมพี่มีอยู่เจ็ดมีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เอาฮอทดอกไปได้ไหม
ฮอทดอกแล้วแม่ฮอทดอกพี่จะเอาพิซซ่า
อืมไม่ได้ต้องใช้ Roblox
ฮอทดอกไปได้ต้องใช้พิซซ่า
เพิ่ม item อีก
ฉันต้องใช้พิซซ่าฉันอยากได้พิซซ่า
อยากได้ราเมงเหมือนเขาอะได้ไหม
ไม่แน่ใจ
อืม ไม่ได้ต้องใช้ไอ้นี่
โรบออะกอบักใช่ไหม
ไอ้ย่าแล้วเราหยิบอะไรได้บ้างเนี่ย
เสร็จ หยิบเลย ต้องลองหยิบโอ้โหแม่นี่ของแม่ใช่ไหมอันนี้เอะเอะอันนี้ของแม่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ <laughs> เป็นไงเขาท่าไหม
โอ้ my god อ๋อไม่เขาถ่า
ไม่เข้าท่าเลยเหรอ
นี่ไงมันดูไม่สวย
แล้วก็ทำไม่เป็นน่ะ
พี่หยิบราเมงได้แล้วหนึ่งอัน
ทำไมพี่เอหยิบได้อ่ะ นี่โต๊ะพี่เอเหรอเนี่ย
ใช่อยู่ข้างอยู่ข้างบนแม่นั่นแหละ
ทำไมสวยจังอ่ะ ทำยังไงอ่ะ สอนบ้างสิ สอนน้องๆหน่อยสิ
นี่ค่ะคนพี่เขาก็วางของไปเรื่อยๆนะว่าแบบว่ามั่วๆไปเลยนะคะทุกคน พี่ไม่ได้วางซ้อนกันเหมือนแม่นะคะพี่หาที่เลือกนะคะทุกคน
อ๋อมันมันมันสามารถลงได้อย่างเงี้ยเหรอพี่เอ
ใช่สามารถลงได้สามารถ
มันหมุนได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะสามารถหมุนได้
พี่เอ พี่เอทำไมทำเก่งจัง
ป๊อปคอร์นของมันหล่นอย่างเงี้ย
<laughs> พี่เอเรียงสวยมากเลยดูแม่ของแม่สิน้องๆ
อย่างนี้แหละป๊อปคอร์น
มันสูงเป็นภูเขาเลยอ่ะ
อืมภูเขาไฟแล้วคนได้สวดถึงหนึ่งร้อย
แม่อาจจะชนะก็ได้นะ เพราะว่าแม่ไอเดียล้ำเลิศบรรเจิดไง
แม่อย่าบัลเลมเบลไปชุบเบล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 เลย มาเดี๋ยวสอนของหนู
เออสอนแม่ดี
โอเค
แม่งงมากเลยอ่ะ
โอเคแม่โอ้ยมันยังลอยเลย กดขยายแล้วก็รู้มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนไหนไหนเส้นนี้มันอยู่ไหน ออกมา
อ๋อ เราต้องเราต้องกด
ออกมาออกมาออกมาสักที
อ๋อถ้าเราจะให้ลงก็คือเราต้องเอาลูกศรลงใช่ไหมพี่เอ
ลอง ลองลองใช่ใช่ ทีนี้แม่ก็เปลี่ยนเป็นอย่างที่หนูบอกเลยใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ ก็คือเราต้องใช้นิ้วนี่แหละเลื่อนลงมาเรียงให้สวยงาม
ใช่ ใช่
โอ้แม่จะทันเวลาไหมอีกหนึ่งนาทีเอง
โอ้ยแม่ไม่
งมเข็มอยู่ตั้งนานเนี่ย
โอเคอยู่ตรงนั้นไม่มีใครมาสอน
โอ้ พี่เอก็ expert ไปคนเดียวเลยเนาะ เอาแม่เริ่มได้แล้วน้องๆ แต่ว่าแม่ไม่รู้จะวางตรงไหนนะ แม่ไม่มีจานอ่ะพี่เอทำไง
ไม่ต้องเอาจานหรอกขนาดหนูยังไม่มีเลย
เหรอ โห มันใช้ความเขาเรียกว่าไงอะ
สมาธิ
ไม่รู้สมาอะไรแหละ
ความเก่ง
<laughs>
สมาธิหรือสมาคม
ไม่รู้เขาเรียกสมาอะไรแหละน้องๆ น้องๆ ตอนนี้พี่เอคือแต่งสวยมากนะคะ
เสร็จแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์
เราดูพี่เอเป็นแบบอย่างนะ
ใช่ค่ะเราก็ต้องดูพี่เป็นแบบอย่างเพราะว่าพี่อาจจะถูกเฉลยกว่าคนอื่นก็ได้
อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพี่เอย่าเนี่ย จะชนะเลิศเป็นเชฟไหม
จะพอเท่าไหร่ จะพอเท่าไหร่พี่จะพอเท่าไหร่
เพราะว่ารายการนี้สงสัยแม่ต้องขอยอมแพ้นะแม่ไม่มีฝีมือทางด้านตกแต่งอาหารเลย
ดอกไม้อย่างนี้หยิบได้ด้วยเอาไปตกแต่งโต๊ะดีกว่าดอกไม้อันนี้ฉันชอบจริงเบย นี่ดอกไม้เอ้ย
โอ้ยหมดเวลา
ไม่ทันหมดเวลาเอ้ยนี่คนแรกเลยหนูดอกไม้ยังลอยอยู่เลย
เดี๋ยวนะคนนี้เอาแบบว่าเนี่ย
ดอกไม้หนูยังลอยอยู่เลยแม่ดอกไม้หนูอะ
อาหารเขาน้อยไปแม้แต่ก็ใหญ่ดีนะ
อืมเอาไป
ให้ไปสามดาว
สามดาว สามดาวเหมือนกันเลยแต่แม่โอ้โหคนต่อ ไป
Oh my god
อันนี้ไม่ใช่หนูแม่
คนนี้แบบว่าขนมเยอะมาก
ขนมเยอะมาก
เอาไปสี่ดาวให้เลยสี่ดาว
เอาไปสามดาวมีสามดาวแม่แม่ดูนะคนต่อไปจะเป็นใคร
โหเก่งอ่ะ
คนต่อไปจะเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นพี่เอนะน้องๆ
คนต่อไปไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
คนนี้กลางๆเอาไปสาม
เอาไปสามเหมือนกันเพราะว่าเกิดคนไม่เก่ง
<laughs> แม่ว่าแม่ขี้เหร่สุดแน่เลยอ่ะ
ใช่ไม่ต้องคิดเลย
<laughs> ชัวร์ป้าบ
คนต่อไป เย้ยแม่จ๋าเหรอ
<laughs> เห็นความอลังการของแม่หรือยัง
ถึงขนาดนี้หนูก็ยังให้สี่ดาวนะแม่
<laughs> ดูค่ะ <laughs> ใช่ไหม
เราก็ยังให้สี่ดาวนะแม่จ๋า ต่อไปคนสุดท้ายของเราวันนี้ชิมิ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 ก็
โอ้พี่เอไปเอา
ก็ชิมิก็ มิ
Oh my god พี่เอไปเอามาจากไหนเยอะแยะ แล้วดูทำไมดอกไม้มันเอียงเทเล่ <laughs> ดอกไม้เอียงเทเล่เลย
หนูยังทำไม่ได้เลยดอกไม้ เอาเป็นของตกแต่งไป เป็นของตกแต่งไป คนสุดท้ายน้อยที่สุด
Oh my god ให้สองดาวแล้วกันคนนี้
แสดงความผิดพลาด
เอย่า อ่ะน้องๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าพี่เอย่าจะได้ไหม
โอ้ ยไม่ใช่หนูแต่หนูได้ที่เท่าไหร่
เขาคือใครเนาะพี่เอได้ที่สามอ่ะ โอ้คนที่ว่าได้ที่หนึ่งคุณคุณคนนี้นะคะ
หนูได้ที่สามก็ยังไม่ค่อยเชื่อ
คนที่มีราเมง กับอะไรนะขนมคุกกี้กล่องหัวใจนะน้องๆนะ
เนี่ยเห็นไหมคนที่สามขยับตัวได้นะคนที่สามเขาขยับตัวได้ด้วย
เนี่ย คะ Oh my god
คนคนคน
โอเคค่ะน้องๆ
โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะ ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะถ้าใครชอบแนวเชฟนะก็เข้ามาได้นะ แต่ว่าแม่รู้สึกว่าแม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับการทำอาหาร
ใช่ใช่
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
เป็นกำลังใจพี่เอย่าและแม่ปิงด้วยนะ แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องแม่ปิงกับพี่เอย่าเนาะ
อย่ามากกว่านี้
ก็อย่าลืม
เริ่มกด
Super Thanks นะคะ
Super Thanks นะคะทุกคนที่เป็นรูปหัวใจนะคะ
มาให้พวกเราด้วย ใช่แล้วนะคะ พี่เออยู่ไหนเนี่ย โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าน้องๆบ๊ายบา
น้องบ๊ายบายค่ะ จูบุจูบุเออ
ย